สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ <sighs> ในที่สุดนะครับ วันเวลานี้ก็มาถึงนะครับ สักที วันนี้เรามาพูดถึงผู้รักษาประตู ที่เป็นเขาเรียกว่าไงนะ ไอคอน อ่า ที่เป็นตำนานคนหนึ่งนะครับผมในใจของแฟนผีหลายๆคนนะครับผมก็ผมคือหนึ่งในนั้นนะ ผมเป็นเขาเรียกว่าไงนะ แฟนคลับตัวยงอ่ะ เป็น เป็นติ่งก็ว่าได้นะครับของพี่เดย์ผมไม่เคย เอ่อ ออกมาด่าพี่เดย์ตรงๆ ผมไม่เคยออกมาวิจารณ์ ดี เค อาร์ ตรงๆนะครับ แต่มาจนถึงณวันนี้นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็ ดี เค อาร์ ครับ ไม่ได้อยู่กับทีมของเราต่อไปแล้วนะ ก็มีน่าจะเป็นพี่เดย์ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดคือข่าวมันออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อินฟลูเอนเซอร์นะครับผมสายแมนยูนะครับ ที่ประเทศไทยก็ เมื่อคืนทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ออกมา เขาเรียกว่าไงนะ อำลาแล้วกันนะ ออกมาอำลานะครับ พี่เดย์เกือบทุกคนแล้วนะนะครับ ผมก็เกือบทุกคนแล้วนะครับ พี่เดย์ก็เรียบร้อยครับ แถลงการออกมาในการที่เขาไม่ต่อสัญญากับทีมนะครับ แล้วนะ ก็คือพี่เดย์จะไปไหนไม่มีใครรู้ พี่เดย์จะไปซาอุอย่างที่เป็นข่าวไม่มีใครรู้ครับ แต่ว่าพี่เดย์ไม่ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมพูดถึงนะครับ ผมพี่เดย์เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดีลที่คาดว่านะครับ ผมเราจะได้มาด้วยนะครับ ผมก็คือทางอันเดโอนาน่า พี่เดย์ครับ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ผมทุกคนรู้ดีครับ คือผมไม่ทันหรอกตอนพี่เดย์มา ผมไม่ทันหรอก ผมเริ่มดูบอลยุคที่พี่เดย์เป็นมือหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ตอนนั้นคือได้ยินแค่เป็นตำนานนะครับ ผมก็ย้ายมา ผมดูแมนยูครั้งแรกทุกคนน่าจะรู้ดีเนาะนะครับ ผมก็เป็นยุคที่เวลูนี่นะครับ ผมอยู่นะ ผมทันลูนี่ ผมทันเตเวส ลูนี่ เตเวส โรนลโดอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิด เดเคอาร์ ไอ้ ใช่แล้ว เป็นดาวิด เดเคอาร์ เป็นยุคที่รุ่งเรืองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นยุคที่เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ออกไปแล้ว แล้วอเล็ก เฟอร์กูสันครับ ผมมีแค่สองครั้งนะครับ ที่เขาพลาดในการคุมทีมนะ จากประวัติที่ใครๆหลายๆคนน่าจะรู้ดี งานแต่งน้องสาวกับอีกหนึ่งแมตช์ที่เขาไปดูฟอร์มเดวิด เดเคอาร์ ด้วยตนเอง หลังจากที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับผู้จัดการทีมคนสำคัญของเรานะครับ ได้ไปดูฟอร์มดาวิด เดเคอาแล้ว ตกหลุมรักครับ หลังจากนั้นปีหนึ่งมั้งนะครับ ท้ายซีซั่นก็ดึงดาวิด เดเคอาในวัย สิบเก้า ปี มาอยู่กับทีมของเราครับ ช่วงแรกๆ มีข้อกังขามากมาย เฮ้ย คุณจะมาแทนเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ได้เหรอ แน่นอนครับ แฟนผีทุกคนตอนนั้นคือ ไม่เชื่อใจอ่ะ ไม่เชื่อใจดาวิด เดเคอาครับ เขาไม่สามารถมาแทนตำแหน่งผู้รักษาประตูตรงนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ระยะเวลาที่เดินทางผ่านมาณตรงเนี้ย สิบสอง ปี เอ้ย สิบสอง ปี ที่ดาวิด เดเคอาอยู่นะครับ แฟนบอลยุคผมเนี่ย ก็น่าจะรู้ดีว่าครับ ดาวิด เดเคอามีความสำคัญมากขนาดไหน ถ้า ถ้านะ แผนการเล่นของโค้ช ถ้า อ่า แท็กติกของทีมเข้ากับเดวิด เดเคอา ไม่ให้เขาออกบอลด้วยเท้าครับ ยืนเฝ้าเส้น รอเซฟลูกปาฏิหาริย์ เดวิด เดเคอาแม่งชัวร์สุดแล้ว เราเปลี่ยนถ่ายโค้ชมากี่คนครับ เราเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นมากี่คน แต่หนึ่งในนั้นที่ไม่โดนเปลี่ยนเลยคือเดวิด เดเคอา อืม มันเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า เฮ้ย เดเคอา อาจจะเล่นบอลด้วยเท้าไม่ดีนะ อาจจะไม่เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่นะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว แต่เขาคือคนที่คุมเส้นได้ชัวร์ที่สุดของผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับ ตำแหน่งอื่นโดนเปลี่ยนแม่งเละเลย แต่ผู้รักษาประตูยังไงก็ต้องเป็นดาวิด เดเคอา ถูกไหม สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ เรามีความทรงจำมากมายนะครับ เกี่ยวกับเดวิด เดเคอา นะ ลูกเซฟปาฏิหาริย์ลูกปีที่แล้วก็มีในซุปเปอร์ควักอะ <laughs> คือนักพากย์ โอ้โห เสียงหลงเลยซุปเปอร์ควักอะ วา วากาบายาชิอะ ทุกคนจำได้ ลูกนั้นมันสุดจริง สุดจริง เดวิด เดเคอา คือแบบถ้าลูกเฝ้าเส้นเฝ้าเสาเนี่ย ยอม แต่นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผมก็วงการฟุตบอลมันเปลี่ยนไป รูปแบบการเล่นมันเปลี่ยนไป อ่า ผู้จัดการทีมโค้ชของเราเปลี่ยนเป็น เอริก เทนฮาก แน่นอนครับ เอริก เทนฮาก ต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลได้เท้าได้ดีกว่า เดวิด เดเคอา ครับ เซฟอาจจะพอๆกันก็ได้นะครับ แต่ขอเล่นบอลด้วยเท้าเป็นหลัก ขอ ขอเล่นบอลด้วยเท้าเป็นหลัก ขอคนที่สามารถจ่ายบอลได้ดีๆ จึงมีการยื้อ ยื้อสัญญาครับผมของเดวิด เดเคอา นะ ไม่เคยยื่น อันนี้คือเดวิด เดเคอา หรือไม่รู้ว่าผมไปยินข่าวมาจากไหน แต่เข้าหูผมไปแว่วว่า อ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เดวิด ดี เค อาร์ เลย มีเพียงการพูดคุยกับ ดี เค อาร์ เท่านั้นว่าเฮ้ยจะให้เท่านี้นะอ่าเฮ้ยกำลังจะเซ็นแล้วตกลง say yes กันแล้วแต่สโมสรกับเฮ้ยไม่เอาสิลดค่าเหนื่อยลงมาอีกเพราะว่าอ่าอีริกเทนฮากอาจจะไม่ใช่เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงอ่าลดลงค่าเหนื่อยได้ไหมมันลดมาเรื่อยๆจนสัญญามันไม่ก่อกำเนิดไม่เกิดขึ้นนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ เดวิด เค อาร์ น่าจะน้อยนิดนึงแหละเขาอยู่กับทีมมันนานค่าเหนื่อยได้น้อยนะเดวิด เด เค อาร์ ก็เลยไม่เซ็นกับทีมอันนี้คือไม่ใช่การแตกหักนะครับเพื่อนๆผมพูดไว้ก่อนว่าไม่ใช่การแตกหักของสโมสรกับเดวิด เด เค อาร์ แต่เดวิด เด เค อาร์ น่าจะมืออาชีพมากพอ professional มากพอที่จะไม่เซ็นเพราะแน่นอนครับในฤดูกาลนี้เอริกเทนฮากในฤดูในตลาดเนี้ยเขาต้องการผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีแล้วเขากำลังพยายามจะเซ็นโอนาน่ามาแล้วไม่การันตีมือหนึ่งให้ ดี เค อาร์ ครับสโมสรจึงคิด ดี เค อาร์ จึงคิดครับถ้า ดี เค อาร์ ไปมันจะมีผลดีอะไรหลายๆอย่างครับทีมได้เปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งที่โคตรจะสำคัญคือผู้รักษาประตูเป็นจุดเริ่มในการต่อบอลของทีมอ่าถ้าเดวิด ดี เค อาร์ อยู่ในค่าเหนื่อยแสนสองแสนถ้าเอามานั่งเป็นสำรองการเงินของสโมสรมันก็จะไม่คล่องตัวอันนี้ผมเข้าใจทุกฝ่ายขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเดวิด ดี เค อาร์ นะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่าขอให้เดวิด ดี เค อาร์ นะครับไปสโมสรที่เขาต้องการได้มีความเจริญแล้วกัน <laughs> ถ้าภาษาบ้านเรามีความเจริญแล้วกันอ่าให้เดวิด ดี เค อาร์ ไปครับเรามาเริ่มใหม่กับผู้รักษาประตูคนใหม่แน่นอนครับถ้าเดวิด ดี เค อาร์ ไปแล้วทีนี้มาสู่ในข่าวของโอนาน่านะครับโอนาน่าครับฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ทวิตแล้วเรียบร้อยนะครับว่าน่าจะจบภายในสัปดาห์หน้านะครับผมน่าจะจบในภายในสัปดาห์หน้านะตอนเนี้ยค่าตัวที่อินเตอร์ต้องการกับค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นมันกำลังจะมาบรรจบกันอยู่ตรงกลางพอดีเลยน่าจะจบในอาทิตย์หน้านะสำหรับข่าวของอ่าโอนาน่าที่เราทราบมาถ้าเราเซ็นโอนาน่าได้ถามว่าพอไหมสำหรับผมนะไม่พอไม่พอเพราะอะไรอย่างที่ผมพูดไปในดิวที่ว่าผู้รักษาประตูนั่นแหละคือมันวุ่นวายครับถ้าดีนเฮนเดอร์สันนะไม่ happy กับทีมจริงแล้วอยากย้ายทีมจริงแล้วฟอเรสต์แม่งเซ็นจริงอ่ะ ยี่สิบสามสิบ ล้านเราจะเหลือผู้รักษาประตูแค่ทอมฮีตันคนเดียว คุณไว้ใจให้ทอมฮีตันเป็นมือสองไหม ไม่ไว้ใจครับ อย่างที่เอริกเทนฮากเคยทำตอนตลาดฤดูหนาว คือ ต้องมีผู้รักษาประตูอย่างน้อยสามคน โอเคครับ ถ้า ถ้านะ ถ้าเฮเดอร์สันยังอยู่ ถ้าดีนยังอยู่ เราจะมีผู้รักษาประตูสามคน มีโอนาน่าที่กำลังจะได้ มีดีนเฮเดอร์สัน แล้วก็มีทอมฮีตัน แต่ถ้าเกิดดีนไม่อยู่ เราต้องหาอีกหนึ่งคน เป็นดาวรุ่งใครก็ได้ แต่ตอนนี้มันมีข่าวอะไรนะ ไอ้ไซออนซูซูกิไหม <laughs> ทีมเลสอ่ะ เออ ที่อยู่ เนี่ย อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย ค่าตัวแค่ห้าล้าน ก็น่าสนใจครับ ถ้าดีนไม่อยู่ เราได้โอนาน่ากับไอไซออนซูซูกิมาเนี่ย น่าสนใจสำหรับผู้รักษาประตูของเรา นะ นี่คือทั้งหมดของวันนี้แล้วครับ มาอำลาพี่เดนะครับ ขอให้พี่เดโชคดีครับ กับทีมใหม่ขอให้พี่เดนะ ขอให้พี่เดนะ <laughs> ตามความเข้าใจเพื่อนๆเลยนะ ก็วันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว